เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปฏิบัติธรรมรักษาศีลตามนโยบายหมู่บ้านรักษาศีลห้าของรัฐบาล สมาชิกสภาจังหวัดนนทบุรีค่ะจึงเปิดโครงการบ้านบุญ เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความปรองดองสมานฉันท์และก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ เนื่องจากว่ามีประชาชนในพื้นที่อื่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วย ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ชาวบ้านกว่า 130 คนทั้งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและอีกหลายจังหวัด พร้อมใจนุ่งขาวห่มขาว ร่วมถือศีลปฏิบัติธรรม ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักพัฒนา ร่วมกับสมาชิกสภาจังหวัดนนทบุรี ได้เปิดโครงการบ้านบุญ พร้อมจัดอบรมแนวทางการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน หลักสูตรอริยสัจภาวนา เพื่อให้ประชาชนนำหลักธรรม โดยเฉพาะหลักศีลห้าไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตามแนวนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้เกิดความสงบสุข ความสามัคคีปรองดอง และนำไปสู่การลดปัญหาอาชญากรรมต่างๆ
เราอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนรักษาศีลห้าซึ่งเป็นโครงการดีๆที่ทางจังหวัดทั้งทั่วประเทศไทยนะตอนนี้เขารณรงค์ในการรักษาศีลห้ากันนะถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันรักษาศีลห้ามันก็ทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขค่ะ
นั่นคือตามดู ตามรู้ ตามเห็น แม้ขณะที่ทุกข์ แม้ขณะที่คิดไม่ดี แม้ขณะที่กายไหว เราก็จะทราบว่ามันเป็นอะไร เราก็จะได้มีสติในทุกๆขณะ ไปนะคะ เพื่อที่จะเมื่อสิ่งที่ไม่ดีมา เราก็จะได้รู้ทันว่าเรากำลังทำไม่ดี
โครงการบ้านบุญเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ทางตำบลบางรักพัฒนาจัดทำขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมปฏิบัติธรรม และเพื่อให้ประชาชนได้ฝึกศีล สมาธิ และมีสติในการดำรงชีวิตประจำวัน จึงได้รับการตอบรับจากทั้งประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดอื่นๆ ซึ่งหลังจากนี้จะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องทุกๆ 4 เดือน ทีมข่าวภูมิภาค รายงาน